ถือว่าเขาก็เป็นครูนะคะ เพราะนั้นเราต้องแสดงกิริยาตรงนี้เขาจะได้ มองว่าเรานั้นเป็นนักเรียนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดี เขาก็จะชื่นชมโรงเรียนเราด้วยนะคะออน นะคะ เพราะนั้นเมื่อแต่งเครื่องแบบแต่งให้ถูกต้อง นะคะ ชุดลำลองที่เตรียมมาก็ต้องแต่งให้ถูกระเบียบ นะคะ อันที่สามคือเรื่องความปลอดภัย เนื่องจากสถานที่ฝึกนะคะ บางจุดจะมีน้ำ นะคะ ซึ่งน้ำล้อมรอบศาลาที่เราจะไปเรียนด้านใน ต่างๆ ดูว่าไม้มันผุไหม เวลาเดินให้มองดูพื้นด้วยนะคะ ไม้มันอาจจะผุแล้วนะคะ แล้วก็อย่าผลักกัน อย่าเล่นกันนะคะ โดยที่ไม่ดูเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นผอ.จะรอบตัวเรานะคะ ว่ามันปลอดภัยดีหรือยังนะคะ ค่อยเดินผ่านไป นะคะ แล้วก็อันนี้และสุดท้าย ข้อที่สี่คือความสามัคคีของพวกเรา นะคะ ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย นะคะ เรามาค่ายนะคะ เราจะเน้นเรื่องของความมีระเบียบวินัย ความสามัคคีให้กับพวกเรา เพราะนั้นให้พวกเรา รักกันนะคะ การทำงานทุกอย่างเป็นระบบหมู่ระบบหน่วย ขอให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของค่ายด้วยนะคะ เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราอยู่ค่ายพักแรมครั้งนี้ ด้วยความสุข ความปลอดภัย แล้วก็สำเร็จสมดังวัตถุประสงค์ของ โรงเรียนที่ได้จัดให้กับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วแก้ว จำได้ไหม โอ้ยเป็นเศร้าให้นอน
เออเออเฮ้ย ดนตรีเอานั้นมันดิครับ หนึ่งสองสามอายุเฮยาวโอ้โหมึงไม่เล้าใจกูว่ะ ทีหลังไม่ต้องมานะลูกเสือเนี่ย คนเดียวไม่มา หาย
ก็เขียนแต่ใครไม่มีก็จะทำสัญลักษณ์หรือจำของตัวเองได้ก็ไม่เป็นไรแต่ครูแบ่งไว้แล้วหนึ่งครั้งก็คือผู้ชายสี ผู้หญิงสี เขียวหรือขาวนะคะหรือแดงก็ได้นะคะมัดเสร็จพอมัดครบสี่จุด แล้วก็ลงไปต้มในหม้อแต่ไม่ใช่หม้อนี้นะคะหม้อตรงโน้นที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะต้มประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะต้มเสร็จครูจะใส่กระด้งไว้ให้เย็นนี้ ถ้าใครมีเวลาว่างก็เดินเข้ามาแล้วก็ มาตัดจากนั้นก็ ยังไม่ต้องซักให้แห้งก่อนแล้วค่อยซักก็จะได้ผ้ามัดย้อมคนละหนึ่งผืน นะคะหรือไม่ตัดเลยก็เอาไปตัดที่บ้านก็ได้ก็คือเอาไปในสภาพ เอากลับไปบ้านในสภาพแบบนี้มาเร็วเขียวเขียวมายัง
หัวหน้ากองสีไปเอา
อีกคนหนึ่ง อ่าโชว์เพื่อนดู อ่าโชว์ให้เพื่อนดูเห็นไหมคะใครอยากเป็นแบบไหนนะคนนี้มัดเป็นไงลูก มัดเป็นไงคะ แน่นหนักไอ้กว้างด้วยมันก็จะเกิดลวดลายไหมแต่คนนี้มัดเป็นไงขี้เกียจหรือขยัน มัดแค่สองจุดเองเขาก็คือมัดจุดนี้หนึ่งจุดแล้วตรงนี้เขาขมวดสี่ชั้นพร้อมกันก็กลายเป็นสองจุดแต่ออกมาเป็นกี่จุดมัดสองครั้งแต่ออกมาเป็นกี่จุดคะ ห้าจุดใช่ป่ะห้าจุดมัดสองครั้งเพราะว่าการทบผ้าก่อให้เกิด
ผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีสัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติบือเรื่องลือต่อไปสานานลาเลยจำสัตว์เป็นตน ใครรังเกียจ พวกเรานั้น เพราะผลประโยชน์ทุกคน พวกเรา อยู่กาชา ใคร
เต็มที่เต็มที่วันนี้วันนี้วันสุดท้ายนะพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะ ฮะ อะไร หนักหนัก อ่าเต็มที่เลยเต็มที่เลย เด็กๆอย่างเราสุขภาพต้องแข็งแรงมาก่อนกับเด็ก อ้าว อ้าว หุบเข้าหุบออกหุบเข้าหุบออก โอ้ยูว่าคะแนนเต็มสิบทุกกลุ่มเลยทุกหน่วยสีเลย ลูกเสือให้อีกแปดจุดห้าแล้วกัน เร่งอีกนิดเร่งอีกนิด ก้าวไปก้าวไป เราไม่ได้ไม่ได้มีแบบนี้บ่อยๆนะคะ สาวๆนักเรียนอาจจะยังหลับอยู่ด้วยซ้ำ ยกขา อ่าเต็มที่เลยเต็มที่เลย เราจะเป็นเพื่อนท่านรองเต้นนะคะเพราะว่าเราเต้นมานานแล้ว เฮมิ สี่ปาตังกี้ปาตังกะสู้สู้ซาซาปาตังกะปาตังกี้เห็นไหมครูร้องเพลง ครูนิตยาจะเข้าโรงพยาบาลแล้วครูต้า ขอผ้าเย็นให้ครูนิตยาเลยเอาหมุนมือหมุนมือ ถ่ายวิดีโอด้วยเย้ สนุกมากค่ะ เพลงไม่จบเราไม่หยุดใช่ไหม ไม่เสียงตาเบาจัง สามชาติฟรีสไตล์ วอร์มแล้ว
ครับลูก เข้าเฝือกชั่วคราวในกรณีนี้หมายถึงอะไรครับถ้าเห็นส่วนแสดงว่าอะไรครับ จะต้องเป็นอะไรครับอาการคืออะไรครับ เออแสดงว่ามันจะต้องเกี่ยวกับ กระดูก มันสามารถหักได้หลายคอหายอะไรหายทุกส่วนถ้าคอหักอย่างเคลื่อนไหว เราจะทราบได้ยังไงว่าบริเวณ มีการเจ็บปวดดูยังไงครับเรารู้ใช่ไหมครับเจ็บปวดสอง มันจะ
วิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการได้รับการป่วยอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยให้ถูกวิธีเพื่อว่าอาการของผู้ป่วยนั้นน่ะจะได้ไม่หนัก นะ
ทั้งห้าทั้งห้าข้างเนี่ย
ด้วยขูดด้วยขูด
ข้างนอกทำไม
ทุกวันขูดไปล้างว่าไปล้างทุกวันก็ต้องขูดทุกวัน
ข้างใน
เอาเนื้อที่เสียน่ะออกเนื้อ
ข้างในคือเราไม่เห็นครับ
ช้ำเลือดช้ำหนองออก
เราไม่เห็นว่ามันออกมาข้างนอกเลย
จากแผลนิดเดียวเห็นไหม
พอเราไม่เห็นปั๊บ
เรามองข้าม
เราหักปั๊บ
ปรากฏว่า
ไม่เอาง่ายๆเลยครับชั่วคราว
มันบานปลายแล้ว ต้องหาหมอทุกวัน
เราเชือกผูกหนึ่ง สอง
เขาบอกว่า
สาม
ถ้าการ
เรารู้ครับว่าลากพอเราเข้า
หายปวดที่ดีต้องทำห้ารอบนะครับ
กับ
เราให้รอบนิ่งๆ
ผ้า เอาไว้เพื่อไม่ให้
ทำลักษณะอย่างนี้ สามสิบครั้ง
เป็นไงฮะมีการ
นะครับ
เคลื่อนไหว
ตอนนี้
จากนั้นเราก็ไป
ดีไหมครับหายใจขัดไหม
หาหมอเพื่อเข้า
หายใจโล่งเลยนะครับ
เฝือกแบบ
โอ้โอ้
ถาวร ไปหาหมอชั่วคราวทำไมนะครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ครับไปแบบเลยฮะ
เจ็ดสองสามสี่ห้า
ชั่วคราว ถาวร
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
นะ
กด เอ่อ หายเอ่อกดเอ่อปั๊มหัวใจสามสิบครั้ง แล้วก็ทำ mouth to mouth รู้จัก mouth to mouth ไหมครับ เออคือการ ปากต่อปากนั่นเอง ทีนี้สำคัญปากต่อปากเนี่ยเพราะว่าถ้าคนที่ เป่าเป็นปากเป็นแผลกับคนที่ป่วยเป็นแผล บางทีเลือดอาจจะปนกันติดโรคได้ เออ ถ้าเราไม่รู้ว่าเป่าไม่นะมันก็มีเหตุ นะ ให้เราไม่โรค
สองคนละไปไปสองคนเห็นคนสองคนจับคู่กันเห็นคนสองคนจับคู่กัน เธอและฉันอาเธอและฉัน ใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากัน ค้างไว้ ใคร ที่ ชี้ เพื่อน ชี้เพื่อนนะ ที่ชี้ต่ำกว่าเส้นผม ยืนขึ้นมา อ้าวบราซิล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลสับปะรดสับปะรดสับปะรด กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลสับปะรดกล้วยส้มเอามาบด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  ความรักอยู่สู ความรักอยู่ต่ำความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่ข้างฟ้าความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีนะฉันรักเธอความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่ข้างฟ้าความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดี ฉัน ตั้ง เรียนเชิญท่านวิทยากรประจำวันครับ
แล้วดึงกระยกขึ้น อย่างเงี้ยจะจับจังหวะไม่ได้
อ่าเดินเร็ว
แต่มันเป็นเร็วที่สุดแล้ว โอ้กูไม่มาด่า
ๆอ่าคนต่อไปขึ้นเลย
ไปเร็วไปลงมาเลย
ลง
โอ้โหแม่งจับเกือบ
เริ่มเตรียมขึ้นเลย
ตัวเมียร้องเลยตัวผู้มาไหม นี่ผมช่วยพี่กีฬา ตัวผู้ไม่ห่วง
ไปเร็ว
นี่ไงตัวผู้มาพูดถึงมาเลย
ขยับไปลูกขยับไปขยับไป
กระดิกกระดิกเลย จากการ อย่าตื่น
เฉย นั่งเฉย นั่งเฉยๆอย่าโยก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืนห้ามยืนเอาคนแรกยืนคนเดียว
ให้คนแรกยืนก่อนให้คนแรกยืนก่อน
คนแรกยืนคนเดียว เอาขึ้นเสร็จแล้วคนที่สองที่จะยืน
ไม่ถ้าลงแล้วมี ไม่ใช่คนอยู่ล่างมันดู
สละเรือสละเรือ สละเรือเลย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยมึงจะกู้เรือ เฮ้ยน้ำเค็มปีเลย เค็มปีเลยนะ
เอาดิเอาดิ
จะบังทำไมวะ
เบาเว้ยเบาเว้ย
น้องตกเลย
อ่าไม่ต้องส่งเลยเหรอ
รอดไปแล้วกลับไปฟ้องย่า
ไม่ทันเลยขาสั่นแล้วนะ
ครูถ่ายใครอ่ะ
เลยอ่ะ
เสียงก็เลิกการครูถ่ายใครอ่ะการตกไปเฮ้ยมาแพ้เลย เฮ้ย เฮ้ยครู
เขาต้องลงไหนอ่ะ
ลงกลางแล้วก็
เฮ้ยเป็นลมเดินอย่างแม่เนี่ยครูตั้งตัวอีกคนเฮ้ย
พอก่อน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 
ไปเลยไปเลย
มาแล้วเลย
อีวันเตรียมตัว เตรียมใจ
ดึงไปก็ดึงมา ดึงมาก็ดึงไปโยโยโย่ ขาขาขา ลงเลยไม่ไม่
สองอย่างจะมีสามอย่าง
ลงเลยพี่ลงเลย
ไปอยู่ฝั่งนี้การฝึกในครั้งนี้
เออเดินเดินช้า
โดยทั่วไป ระยะเวลา
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลย
ดูรองเท้าผมดิ ครูตกน้ำเลยครูอยากตกน้ำร้อนอะร้อนโคตรโหดเลย ผักครูตกน้ำครูตกน้ำเลย หันไปเจอครูพอดี
เดี๋ยวฐานต่อไปสนุกกว่านี้
อะไรอะครู
ข้างหน้า
คืออะไรอะครู จะไป
ไหวไหมลูกเรา ไหวไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
เอาไว้ เฮ้ยเฮ้ย อย่าล่วงดิอย่าเดินลงเดินมายาวไม้เรื่อย ไอ้อ้วนมึงเล่นแล้วไหมหรอ เร็วเร็ว มาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยืนมือให้จับไม่จับ
ผมถืออย่างนี้
โอ้ เป็นไรไหมเนี่ย เมา
ไม่เอาอย่าถ่ายผม
เร็ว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 
ไปให้ผ่านไป
เดี๋ยวเราเดินไป
เฮ้ยมึงหากวนตีนตัวนี้กวนตีนเล่หนักตัวนี้เล่หนัก
ผมไม่ยอม
เล่หนักเล่หนัก ได้ต่อดีกว่า อยากเล่นต่อไม้เรื่อยเลยต่อเรื่อยๆเลยใครอยากเล่นอ่ะ อ้วนแม่งมาถึงนี่ก่อนเลย อ้วนเฮ้ยมึงแกมาถึงนี่อ้วนมาเฮ้ยกูให้มึงติดทีพิเศษแต่เข้าเส้นชัยเดี๋ยวกูถีบ เฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอ มึงยังขึ้นได้เลย
คุณเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ไหมเนี่ย
มีประสบการณ์ตอนน้ำท่วมไงนั่งกระมัง
เหรอ
นั่งกระมังแล้วก็ไปลงข่ายหาปลาโอ้ ลำบากมากสมัยนั้นหาปลาต้องนั่งกระมังเพราะว่าไม่มีเรือไง
อย่ามัวแต่คุยนะ
ครับ
เดี๋ยวกลิ้งเลยนั้นเนี่ย
ผมมีประสบการณ์มาแล้ว
ผมประสบการณ์แล้วเนาะกี่ปีเนี่ย
นี่เรือลำใหญ่สบายมาก
ประสบการณ์กี่ปี
ประสบการณ์ประมาณสามเดือน อย่าลุกนะห้ามลุกนะ ยกเว้นคนริมสุด
คนแรกลุกขึ้นมาก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นไงลูกเป็นไง
ให้กูเกี่ยวก่อนอ้าวคนแรก
ฮะเป็นไงบ้าง
คนแรกยืน
กลัวไหม
เลื่อนตามมาก
ลัวเปล่า
ตามมาแต่ไม่ได้ยืนค่อยๆเดินขยับมาอ่ะ เดินไปก่อนเดินไปก่อนจับแขน เลื่อนตามมา เลื่อนตามมา
ก้มเลยลูกก้มเลย
อย่ายืนเลื่อนตามมา
เอาตกไปไม่เป็นไรหรอก เรา ฉีดแล้ว
เราอ่ะ แล้วยังไงเขาเริ่มถึงก่อน ทำไมมึงเดินก่อนเที่ยวเล็บ
อุ้ม
พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้า ประชา ก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสสี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสสี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง